สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดภาพล่าสุดตุ๊กชนกวนันท์หลังโดนอดีตสามีปฏิเสธการคืนดีอย่างไร้เยื่อใยเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับบ๊วยเชษฐวุฒิวัชรคุณโดยมีบุคลิกอารมณ์ดีหัวโล้นจนเป็นที่จดจำของผู้ชมปัจจุบันได้ผันตัวเองไปทำหน้าที่พิธีกรและเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านบ๊วยเชษฐวุฒินั้นเคยแต่งงานกับอดีตภรรยาตุ๊กชนกวนันท์รักชีพซึ่งทั้งคู่ได้มีลูกด้วยกันสองคนได้แก่น้องแพรวและน้องภูมิก่อนที่จะเลิกรากันไปด้วยสาเหตุที่บ๊วยเชษฐวุฒิได้ไปเจอคนใหม่ทำเอาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านตุ๊กชนกวนันท์เคยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตนตามง้ออดีตสามีมานานหลายปีตั้งแต่ที่เลิกกันขอให้เขากลับมาเป็นครอบครัวอยากให้ครอบครัวสมบูรณ์แต่กลับโดนทางด้านบ๊วยเชษฐวุฒินั้นปฏิเสธมาโดยตลอดซึ่งทำแบบนี้มานานมากๆและเพิ่งจะเลิกทำไปเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาล่าสุดในวันคล้ายวันเกิดของลูกสาวคนโตน้องแพรวงานนี้เราเลยได้เห็นภาพอบอุ่นระหว่างบ๊วยเชษฐวุฒิและอดีตภรรยาตุ๊กชนกวนันท์กลับมาร่วมเฟรมถ่ายรูปด้วยกันในวันเกิดของลูกสาวซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ